สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำภาควิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค่ะ หลังจากที่เราพาทุกคนนะคะ เยี่ยมชมภาควิชาเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาพูดถึงเรื่องการเรียนดีกว่า เดี๋ยวยกให้พี่ฝ้ายดีกว่าเป็นคนพูดนะคะอ่ะ
ก็ปีหนึ่งนะคะทั้งคณะเนี่ยจะเรียนวิชาเหมือนกันหมดเลยก็จะมีฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นของสายวิทย์ก็คือจะเรียนเหมือนกันหมดแล้วพอปีสองเนี่ยแต่ละภาควิชาค่ะก็จะเข้าไปเรียนของภาควิชาของตัวเองอย่างภาควิชาคณิตศาสตร์เนี่ยก็จะมีแบ่งย่อยออกมาอีกเป็นสองสาขานะคะก็จะมีสถิติแล้วก็คณิตศาสตร์ค่ะคณิตศาสตร์ก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับแบบพิสูจน์แล้วก็แบบประยุกต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนสถิติเนี่ยก็ที่เห็นก็คือจะมีการเขียนโปรแกรมเข้ามาด้วยถ้าเกิดว่าแบบว่าน้องๆชอบการแบบ เขียนโค้ดเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยก็อาจจะไปแบบทางคณิตศาสตร์เอ้ยทางสถิติได้นะคะก็ ซึ่งแต่ละ ภาควิชาเนี่ยที่เขาเรียนเหมือนกันหมดตอนปีหนึ่งเพราะว่าเผื่อว่าแบบว่าน้องๆอาจจะมีการแบบเปลี่ยนใจตอนปีสองว่าอยากจะไปเรียนภาคอื่นอะไรเงี้ยก็สามารถแบบว่าย้ายภาคได้
อ่ะนอกจากจะมีเรื่องการเรียนนะคะเรายังมีกิจกรรมด้วยในภาคของเราเนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายมีอะไรบ้างคะ
ใช่
เอ่อภาคของเรานะคะก็จะมีกิจกรรมก็คือจะมี
สงกรานต์
มีส่ง
เออสง
ใช่มีส่ง
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
ค่ะ
ในในวันสงกรานต์
ใช่แล้วก็มีกิจกีฬาสี
ใช่ ใช่มีกีฬาสีของภาควิชาด้วย
ในวันกีฬาสีนี้จะมีทำบุญภาคด้วยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่ค่ะตอนเช้าจะเป็นการทำบุญภาคแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยจะมีการเล่นกีฬาสีในภาควิชาเนี่ยแหละอาจารย์ก็ลงมาเล่นกับเราด้วย
แล้วก็ ใช่ค่ะก็คือก็คือวิ่งกับเรา
ใช่
ใช่ใช่
ตีวอลเลย์ออกนอกลู่นอกทางกับเรา
ใช่ เล่นเกมกับเราเหมือนกับว่าคือพยายามทำให้ช่องว่างระหว่างอาจารย์กับนิสิตอะค่ะเหมือน
มันลดน้อย
มันลดลงใช่
ทำให้ภาควิชาของพวกเราก็คือแบบว่าสนิทกันทั้งภาคเลยก็ว่าได้
ค่ะและนอกจากนี้นะคะเรายังมีการไปออกค่ายด้วยใช่ไหมคะพี่ฝ้ายพี่น้ำตาล
ใช่ค่ะ เป็นค่ายของภาควิชาคณิตศาสตร์ของเราเองนะคะ ก็จะไปจัดกิจกรรมที่โรงเรียนไปนอนค้างที่โรงเรียนเลย ก็มีเหมือนเอาการที่เรียนคณิตศาสตร์เนี่ยเอาไปทำให้มันเป็นเกมที่สนุกให้น้องๆแบบมาเล่นด้วยกันแล้วสนุกขึ้นไม่เครียดไม่ซีเรียสอะไรอย่างงี้แล้วก็นอกจากที่แบบไปทำกิจกรรมเล่นเกมกันแล้วเนี่ยยังมีไปทำประโยชน์ด้วยอาจจะแบบว่าไปล้างห้องน้ำไปทาสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าน้องๆชอบในการที่แบบว่าจะเป็นพี่ที่ดูแลค่ายอะก็น่ามามากเลยค่ายนี้
ใช่
นอกจากนี้ยังมีอะไรอีก
นอกจากนี้นะคะก็ภาควิชาของเราก็จะมีเอ่ออะไร
อาจารย์ที่น่ารัก
เออใช่
กรุบกริบ พี่ที่ดูแล
ใช่
ตึกอีกหนึ่งแมตช์
ก็ แต่ละแต่ละปีเนี่ยก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาของแต่ละปีเลยก็ถ้าน้องๆมีปัญหาอะไรนะคะก็สามารถปรึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษาตัวเองได้หรือถ้าเกิดว่าน้องๆไม่สะดวกใจแบบไม่สนิทอะไรยังไงอยากจะปรึกษาพวกพี่ๆก็ปรึกษาได้นะคะ
ใช่ค่ะพวกพี่คือแบบว่าใจดีมากเวอร์ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะพวกพี่ๆนะคะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนที่เอ่อ
กำลังมองหา
หรือว่าสนใจเกี่ยวกับคณิตศาสตร์
เออใช
ใช่
่
<laughs> มาเรียนที่มาเรียนที่เอ่อ
ภาควิชาของเรา
คณะ ภาควิชา
คณะวิทยาศาสตร์คณะคณะวิทยาศาสตร์
คณะวิทยาศาสตร์ เอาใหม่ซะเอาใหม่ซะให้มันดูจบไป
ไม่ต้องช่วยกูหรอกพูดไปเลย
อ่ะ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะพวกพี่ๆนะคะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนที่กำลังสนใจหรืออะไรก็แล้วแต่มาเรียนที่ภาควิชาของเรานะคะก็คือนอกจากจะนอกจากจะมีเอ่อพวกวิชาการแล้วเนี่ยก็ยังจะมีกิจกรรมต่างๆให้น้องๆได้มาร่วมเล่นกัน
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสามคนหมดหน้าที่แล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในปีพุทธในปีพุทธศักราชหน้า
ไว้เจอกันใหม่ตอนเปิดเทอมเออบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย
อืม